ในที่นี้ก็อยากจะพูดอีกสักนิดก็เรื่องนิพพาน เมื่อกี้บอกแล้วเดี๋ยวจะพูด มันก็ขอพูดเรื่องนิพพาน นิพพานนี่เป็นเรื่องที่น่าสงสาร พูดอย่างนี้ คุณก็คงจะฟังไม่ถูก นิพพานเป็นเรื่องที่น่าสงสาร เพราะคุณคนมนุษย์มันมองข้ามไอ้คนปุถุชนมันมองข้ามนิพพาน มันไม่รู้จักคุณค่าของนิพพาน คือความที่ไม่ปรุงแต่งหยุดปรุงแต่งสงบระงับไม่มีกิเลส แม้ชั่วขณะนี้มันก็เป็นนิพพาน ถ้ามันปรุงแต่งตลอดวันนะ ถ้าปรุงแต่งตลอดวันตลอดคืนเราก็หัวเราะร้องไห้กันตลอดวันตลอดคืนมันก็ตาย ในการที่มันไม่ปรุงแต่งไม่ปรุงแต่งตามธรรมชาตินั้นมันมีอยู่ เป็นเวลาพักผ่อนนอนหลับมันก็ไม่ปรุงแต่ง หรือตื่นอยู่นี่บางเวลามันก็ไม่ปรุงแต่ง ถ้ามันปรุงแต่งเรื่อยไปเราก็ยินดียินร้ายยินดียินร้ายยินดียินร้ายเดี๋ยวมันก็ตายไม่กี่ชั่วโมงก็ตาย พระนิพพานคือความที่หยุด ถูกปรุงแต่งไม่ยินดียินร้าย สงบเย็น นั่นแหละมันเป็นความหมายของนิพพาน ชีวิตจึงไม่ตาย ถ้าปรุงแต่งกันตลอดเวลาไม่ถึง2 วันก็ตาย ตายเพราะการปรุงแต่งของกิเลส มันจึงมีเวลาการพักผ่อน โดยธรรมชาติโดยอัตโนมัติ อาตมาเห็นลูกหมาแล้วก็ละอายมัน ลูกหมาบางทีมันก็นั่งหลับตาอย่างนี้สบาย เวลานั้นมันเหมือนกับหลับแล้วมันไม่มีการปรุงแต่งแต่ลูกหมามันยังทำเป็น แล้วเราจะทำไม่เป็นมัน ก็แย่มาก มันจึงมีเวลาที่ไม่ปรุงแต่งที่หยุดที่สงบที่ระงับจะเรียกว่าสมาธิก็ได้ จะเรียกอะไรก็ตามใจแต่ว่าเวลานั้นมันไม่มีอะไรปรุงแต่งมันไม่มีความร้อนแห่งกิเลส มันก็มีความหมายแห่งนิพพาน ช่วยให้สิ่งที่มีชีวิตได้รอดตายอยู่ได้ เพราะว่ามันมีการพักผ่อนที่สมควร คือเวลาที่กิเลสไม่ปรุงไม่รบกวนมันมีบ้างมันสมควรแล้วมันจึงไม่ตายนี่คือนิพพาน ทุกคนมันรอดอยู่ได้ด้วยความ จริงข้อนี้ แต่แล้วก็ไม่มีใครขอบคุณนิพพาน อาภัพที่สุด อาตมาถึงใช้คำว่าน่าสงสารพระนิพพาน ที่ทำประโยชน์ให้มากแล้วไม่มีใครขอบคุณ จะมองเห็นความจริงข้อนี้ แล้วก็ส่งเสริมให้มันถูกต้อง มันพักผ่อนจริงพักผ่อนจริงเวลาพักผ่อน มีความเป็นนิพพานคือสงบเย็นไม่ถูกปรุงแต่งสงบเย็นสงบเย็น หล่อเลี้ยงไว้เพียงพอ24 ชั่วโมงให้สงบเย็นสัก 2-3 ชั่วโมงก็พอ แต่ธรรมดามันก็มีการนอนหลับซึ่งพักผ่อนอยู่ด้วย แต่ถ้ากิเลสมันยังรบกวนยังฝันอยู่มันก็ไม่พักผ่อน รู้ธรรมะรู้ธรรมะจนเกลียดไอ้ความปรุงแต่งแล้วมันก็จะพักผ่อนโดยอัตโนมัตินี่เรียกว่า รู้จัก พระนิพพาน ช่วยชีวิตคนทุกคนอยู่ตลอดเวลา นี่เรียกว่านิพพานตามธรรมชาติ ที่เราไม่ได้ตั้งใจจะทำมันก็มีมันก็มีขอบคุณขอบคุณ นี่นิพพานเกิดเองตามธรรมชาติ หล่อเลี้ยงสิ่งที่มีชีวิตไว้ให้ไม่ตาย หรือเป็นบ้า ถ้ามันปรุงแต่งคิดนึกเรื่อยมันก็เป็นบ้า แล้วในที่สุดมันก็คือตาย นี่นิพพานตามธรรมชาติก็ให้รู้จักว่า จัดเวลาจัดทุกๆอย่างให้มันเหมาะสมที่จะมีการพักผ่อน ใน24 ชั่วโมงให้มันมีการพักผ่อน คืออยู่กับพระนิพพานบ้างตามสมควร เรียกอย่างพวกอื่นเรียกก็เรียกว่าอยู่กับพระเป็นเจ้าจะบ้าง ตามสมควรมันก็ เป็นผลดีนี่เราอยู่กับพระนิพพานกันเสียบ้าง หยุดการปรุงแต่งกันเสียบ้างมันก็ดี นี่คือคำว่านิพพานแปลว่าดับลงไปแห่งความร้อนความร้อนคือกิเลสกิเลสไม่เข้ามายุ่ง เมื่อนั้นก็เป็นนิพพานนิพพานแปลว่าเย็น นิพพานไม่ได้แปลอย่างอื่น นั่นก็เย็นที่นี่และเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรออีกหลายหมื่นปีตายแล้วจึงจะได้นิพพานไม่ต้องตายแล้วไม่ต้องรออีกหลายหมื่นปี ถ้าไม่กิเลสไม่รบกวนได้เท่าไรก็เป็นนิพพานเท่านั้นเด้อที่นี่และเดี๋ยวนี้ จึงปฏิบัติธรรมะสูงสุดในชั้นปรมัตถธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามหลักเกณฑ์ของ อานาปานสติ เป็นนายเหนือร่างกายได้เป็นนายเหนือเวทนาได้เป็นนายเหนือจิตได้ ก็เป็นนายเหนือสิ่งที่มาปรุงแต่งที่จะมาหลอกให้ยึดมั่นถือมั่นได้พอ เป็นนายหมดนั่นแล้วก็พอ นี่เป็นการมีนิพพานการอยู่กับนิพพานในระดับใดระดับหนึ่งตามสมควรแก่อัตภาพ นี่เป็นนิพพานโดยหลักทั่วๆไปเย็นเพราะไม่มีไฟ กิเลสคือไฟ เมื่อเย็นก็เรียกว่านิพพานทางจิตใจ ก่อนแต่พุทธกาลดึกดำบรรพ์นู่นเขาก็เรียกว่านิพพานเหมือนกันทางวัตถุ ไม่ได้มี นิพพานเรื่องนี้สักทีแต่มนุษย์ก็รู้จักใช้คำว่านิพพานนิพพานแปลว่าดับแห่งไฟ ดับแห่งของร้อน ถ่านไฟแดงๆในเตาลุกออกมาจากเตาเย็นลงดำก็เรียกว่าถ่านไฟนิพพาน ข้าวหุงสุกใหม่ๆร้อนกินไม่ได้รอจนเย็นกินได้ ก็เรียกว่าข้าวสุกมันนิพพาน อะไรมันร้อนเอาน้ำราดให้มันเย็นลงไปก็เรียกว่าทำให้มันนิพพาน ความเลวร้ายอันตรายใดๆทำให้มันสงบระงับลงไปก็เรียกว่าทำให้มันนิพพาน นิพพานอย่างนี้ก็พูดกันอยู่เป็นภาษาธรรมดาไม่ใช่ธรรมะไม่ใช่ศาสนา แต่พอเกิดพระศาสนาเกิดรู้เรื่องความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์หรือว่ากิเลสขึ้นมาก็ยืมเอาคำนั้นมาใช้ เพราะคนทั้งหลายรู้จักดีว่าเย็นนั่นคืออะไร เย็นนั่นคือไม่ร้อนไม่หนาวหนาวก็ไม่ไหวร้อนก็ไม่ไหวเย็นคือพอดีสบายดี นี่มันอยู่ระหว่างที่ว่า ไม่บวกไม่ลบไม่บวกไม่ลบถ้าบวกก็ร้อนอย่างบวกถ้าลบก็ร้อนอย่างลบ สุขก็ยุ่งอย่างสุขทุกข์ก็ยุ่งอย่างทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ มีความหมายเป็นนิพพาน นิพพานระดับสูงสุดของพระอรหันต์ท่านจัดไว้เป็นสองขั้น นิพพานที่ยังมีอุปาทิเหลือ หมายความพระอรหันต์หมดกิเลสแล้วแต่ความรู้สึกทางอายตนะยังมีอยู่ ความรู้สึกสุขทุกข์ สุขเวทนาทุกขเวทนายังเหลืออยู่ คืออายตนะยังทำหน้าที่อยู่ เรียกว่าท่านยังมีอุปาทิข้อนี้เหลืออยู่ คือความที่อายตนะยังทำหน้าที่ตามหน้าที่ พระอรหันต์ประเภทนี้จึงรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ รู้สึกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าพอใจอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่พอใจแต่ว่าไม่ได้ปรุงแต่งให้จิตใจเป็นกิเลสเพราะกิเลสมันสิ้นแล้ว แต่อายตนะของเรารู้สึกความหมายรู้สึกความทุกข์ยังเหลืออยู่นี่เรียกว่า สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ที่ต่อไปจากนั้น อายตนะไม่ทำงานอย่างนั้น ไม่มีความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เลย นี่เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ อายตนะไม่ทำหน้าที่แยกเป็นบวกเป็นลบเป็นสุขเป็นทุกข์ เวทนาเป็นของเย็นสีติปวิสสันติ สัพพะเวทยิตานิ เวทนาอะไรจะเกิดขึ้นก็เป็นเย็นไปหมดไม่เป็นบวกไม่เป็นลบคือไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์ นี่เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ แต่ก็อธิบายกันอย่างอื่นก็มีนะตามใจ แต่ท่านต้องตัดใจจงตัดสินเอาเองว่าคำอธิบายไหนมันช่วยดับทุกข์ได้แล้วเอาอันนั้นแหละ นิพพานธาตุสองตามพระบาลีอธิบายอย่างนี้แต่ที่เขาสอนกันอยู่ไม่สอนอย่างนี้ พระอรหันต์เป็นๆเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานพระอรหันต์ตายเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานจะมีประโยชน์อะไรตายแล้ว ไม่ต้องตายที่นี่ มีนิพพานได้ทั้งสองความหมาย ลองพยายาม ข้ามชั้น ไม่ใช่อวดดีแต่ลองพยายามทำตาม อะไรมันจะทำให้เกิดพอใจหรือไม่พอใจขึ้นมาก็อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเอง เห็นว่าลิ้นกินอาหาร อย่าให้มันมีความหมายเป็นอร่อยหรือไม่อร่อยว่าอย่างนั้นเอง ถ้าอาหารคำนี้มันไม่อร่อยก็บอกก็มันอย่างนี้เองนี่อาหารคำนี้มันอย่างนี้เอง ถ้ามันเปรี้ยวผลไม้นี่มันเปรี้ยวก็มันอย่างนี้เองนี่จะไปโกรธแค้นทำไม ถ้าหวานก็อย่างนี้เองจะไปยินดียินร้ายไปยินดีไปหลงไหลกับมันทำไม ฝึกอย่างนี้สิฝึกให้คงที่อย่างนี้นะ ฝึกนิพพานโดยตรงโดยเร็วตามรอยพระอรหันต์ เมื่อเกิดความหมายเป็นบวกหรือเป็นลบ ไม่ยินดีหรือไม่ยินร้าย อ้าวทีนี้ถ้ามันรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบยินดีหรือยินร้ายก็มันเท่านั้นเองเช่นนั้นเองแค่นั้นเอง อย่ามาปรุงจิตใจให้หวั่นไหวมากมายไปนี่ก็ได้เหมือนกัน เป็นการตามรอยพระอรหันต์ในความหมายของนิพพานอยู่มากเหมือนกันนะ สิ่งนี้ให้เกิดความยินดีหรือยินร้ายตามปกติเรารู้สึกแล้วไม่ให้มันเกิด แล้วต่อไปมันก็จะไม่มียินดียินร้ายมันก็เย็นเย็นสนิทเย็นสนิทไม่ปรุงเป็นบวกไม่ปรุงเป็นลบ นิพพานสุดท้ายอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ในพระบาลีพุทธภาษิตอธิบายตรัสว่าอย่างนี้ เรายังไม่เป็นพระอรหันต์ แต่เรายังอยากจะตามเดินตามรอยท่านไปโดยเร็วๆก็ฝึกอย่างนี้ก็แล้วกัน เมื่ออายตนะสัมผัสอารมณ์ อย่าให้มันเกิดยินดียินร้าย คือพอใจหรือไม่พอใจ ถ้ามันเกิดพอใจหรือไม่พอใจก็รู้เช่นนี้เองเท่านี้เองเท่านี้เองไม่มากกว่านี้ ไม่มากกว่านี้มันเป็นเช่นนี้เอง ที่พอใจก็เช่นนั้นเองไม่พอใจก็เช่นนั้นเองหวานก็เช่นนั้นเองขมก็เช่นนั้นเอง นี่มันก็จะใกล้ ง่ายเข้าหรือตามรอยพระอรหันต์ได้ง่ายเข้าใกล้พระนิพพานได้ง่ายเข้า เดี๋ยวนี้ที่นี่ไม่ต้องรออีกหมื่นปีแสนปีแล้วไม่ต้องรอต่อตายแล้ว ศึกษาพระนิพพาน ศึกษาพระนิพพาน ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน อยู่ตลอดเวลาโดยลักษณะอย่างนี้ ท่านไม่เข้าใจก็มาศึกษาเข้าใจช่วงเวลาที่มาศึกษากัน9 วัน 10 วัน แต่เสร็จแล้วให้การศึกษานั้นติดไปจนตลอดชีวิตปฏิบัติได้จนตลอดชีวิตก็คุ้มค่า จะมันไม่ยินดียินร้ายมันเป็นเช่นนั่นเองเป็นเช่นนั่นเองเป็นเช่นนั่นเอง ขมก็เช่นนั่นเองหวานก็เช่นนั่นเองก็เลิกกัน ไม่ยินดียินร้ายมันเป็นแต่สักว่านามและรูปสักว่าธาตุตามธรรมชาติเหมือนที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ฝึกอย่างนี้มันเร็วที่สุด เป็นวิปัสสนาสูงสุด เร็วที่สุดแต่ว่าก็ไม่มีใครคิดจะทำหรือไม่รู้จักที่จะทำควบคุมอายตนะไม่ให้หวั่นไหวไปในทางบวกหรือทางลบปกติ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  มันก็ค่อยรู้เข้ารู้เข้ามันก็จะได้ถึงที่สุดเอง แต่เดี๋ยวนี้การศึกษาแผนใหม่เขาเกลียดนิพพาน เขาจัดพระนิพพานไว้ว่าเป็นข้าศึกของการพัฒนา ใครมาสนใจนิพพานแล้วคนนั้นจะไม่พัฒนาเขาว่าอย่างนั้น ตามใจเขา อาตมาว่าสนใจพระนิพพานนั่นคือการภาวนา ที่จะนำไปสู่ผลดี ไม่พัฒนาให้เป็นบ้าไม่พัฒนาจนเป็นบ้า พัฒนากันหลงไปจนเป็นบ้าในโลกเต็มไปทั้งโลก พัฒนาโดยกิเลสภาวนา โดย ปัญญาโดย สมาธิิ สร้างสมาธิิ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น สามารถควบคุมอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้สัมผัสสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในลักษณะที่ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองเป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นต้นแล้วก็ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ความปกติปกติก็จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็จะถึงระดับเป็นพระอริยเจ้า ชั้นใดชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นพระอรหันต์ในที่สุด สรุปความว่านี่คือการมีชีวิตอยู่ด้วย ปรมัตถธรรม หรือผลของการเป็นอยู่ด้วยปรมัตถธรรม ที่ชีวิตนี้จะได้รับ นี่เป็นการบรรยาย ในครั้งนี้2 ชั่วโมงเศษนะ แล้วก็ขอบคุณ เป็นผู้ฟังที่ดี ถ้าเข้าใจได้ด้วยก็ยิ่งดียิ่งดี ปฏิบัติได้ด้วยก็ยิ่งดียิ่งดี อย่างไม่ก็ขอขอบคุณที่ตั้งใจฟัง ไม่ต้องพูดชนิดที่ว่า เป่าปีให้เต่าฟัง เพราะมีคนฟังถูก ขอขอบคุณ ขอยุติการบรรยาย